หูช้างนะครับกำลังออกหน่อนะครับ ในหน่อนะครับ ออกมาสามหน่อสามหน่อแล้ว
สี่หน่อ
นี่ครับ ต้นแม่นะครับ หน่อหูช้างออกมาให้เห็นแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่า จะด่างเหลืองไหม
เลี้ยงไก่แล้ว
ฮะ หน่อเริ่มออกมาสองหน่อสามหน่อ มีไข่ไหมเนี่ย
สามหน่อสี่หน่อ
สามหน่อ
นี่หน่อ
โอ้ฝั่งโน้นหน่อหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งหน่อหนึ่งครับ นี่ครับต้นแม่นะครับ นี่จองหน่อละฝั่งนี้ นี่แหละครับผม หูช้างนะครับหูช้าง ด่างเหลืองนะครับ เดี๋ยวแบ่งนะครับ ให้หน่อโตกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีแบ่งครับ โอเคครับ